เดี๋ยวเรามาคัดแยกเมล็ดบอนสี ออกจากฝักของเขากันนะครับ อันนี้คือฝักที่เราเก็บมา เมื่อเช้านะครับ ทำขั้นตอนยังไงมาดูเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ผมก็จะใช้กระชอนนะครับ กระชอนตาที่มันทีๆหน่อย แล้วก็เมล็ดบอนสีที่เราเก็บได้นะครับเราก็เทลงไปเลย เทลงไปในกระชอนเลยนะครับ เราไม่ควรทิ้งไว้ในนี้นานนะครับ เพราะว่าคุณภาพของเมล็ดบอนสีเนี่ย ยิ่งสดใหม่เท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับ เราก็ แกะออกให้หมด อย่าให้เหลือ ทิ้งเลยนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้หมดแล้ว อันนี้เราก็ไม่ใช้นะครับเราก็ทิ้งไป ฝักเขาจะเป็นแบบนี้ครับ สีขาวๆอย่างนี้นะครับเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเมล็ดบี้ให้ดูนี่เลยครับ เห็นไหมครับ เมล็ดบอนสีจะอยู่ในนี้นี่คือเมล็ดบอนสีที่เราจะ นำไปปลูกนะครับ อยู่ข้างในนี้ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับล้างน้ำเลย เปิดน้ำล้างเลยนะครับ โอ้ก๊อกรั่ว <laughs> ล้างน้ำแล้วก็บี้เลยครับผมจะบี้เลย บี้ให้ละเอียดเลยนะครับ บี้จนละเอียด แบบนี้เลยนะครับ บี้กลีบหุ้มฝักออกให้หมดเลยจนละเอียดเลย เพื่อให้เอาเม็ดออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะล้างทำความสะอาดอีกทีแล้วก็เราก็เอาไปผึ่งผึ่งลมธรรมดาครับ ไม่ได้ตากแดดนะครับเอาผึ่งลมทิ้งไว้สักคืนหนึ่งครับ พอจะเห็นเมล็ดนะครับนี่ครับ เม็ดเล็กๆ ตรงดำๆนี่เราก็ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวเราล่อนอีกที แค่นี้แหละครับก็จะเป็นการเก็บเมล็ดบอนสี เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับ เพื่อนๆเห็นเมล็ดบอนสีนะครับนี่นะครับทุกคน เมล็ดบอนสีที่ ล้างออกมาจากกลีบหุ้มเมล็ด น่าจะเรียกแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ จากนั้นผมก็จะเอามาตาก มาตากนะครับ กระดาษรองไว้สักนิดนึงนะครับ กันกระเด็นกระดอนหลุดหาย เคาะลงไปให้หมดครับที่มันติดติดอยู่นะครับ ใครไม่มีกระชอนก็จะล้างบี้ในถุงเลยก็ได้นะครับ เพียงแค่เอามันออกมาครับ ตอนแรกผมนั่งแกะทีละ <laughs> ทีละกระเป๋อสีขาวๆเลยนะครับ นั่งเขี่ยแกะ ก็ใช้ได้ดี แต่หลังๆนี่ก็ ใช้วิธี ล้างแบบนี้ละ นี่ก็จะเป็น เมล็ดบอนสีนะครับนี่นะครับเหลืองอร่ามสวยงาม ผึ่งทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ คืนหนึ่งนะครับ สำหรับเมล็ดบอนสีเนี่ยเมื่อแห้งแล้วเนี่ยเราก็เอาไปปลูกได้เลย หรือบางคนเขาก็ปลูกอย่างนี้เลย ได้หมดแล้วครับ แต่ผมผึ่งให้แห้งไว้ก่อนดีกว่า เพื่อ จะเก็บรักษาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น ก็ พอแห้งแล้วเราก็จะมาร่อนเอาพวกเปลือกออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็เก็บรักษาเมล็ดไว้ได้ เก็บไว้ได้ก็ ประมาณเดือนนึงก็จะเก็บได้อยู่นะครับ เมล็ดเนี่ย แต่อย่าให้ชื้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเมล็ดที่ สดใหม่ ยิ่งปลูกเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ